มีถ่ายงานที่ชลบุรี Hello วันนี้เราก็มีถ่ายงานที่ชลบุรี ก็เลยขับรถมาเอง เพราะว่าเรามีของเยอะมาก เราเป็นคนแบบผู้หญิงของเยอะไงแก แล้วตอนนี้ขับมาเกือบ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออีก 11 นาที
เป็นการขับรถที่รู้สึกว่าตอนแรกจะทรมาน แต่จริงๆแล้วมันสบายมาก เพราะว่าขับออกต่างจังหวัดรถมันก็เลยไม่ติดมากนะคะ พอมาถึงก็มาที่ห้องที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ แล้วก็เปลี่ยนชุดอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เดินไปถ่ายกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบโรงงานผลิตผ้า เขาก็รับผลิตผ้าทุกรูปแบบเลยนะคะ เราก็ได้เห็นขั้นตอนการผลิตทุกอย่างเวลาที่เราถ่ายอยู่อะก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยมี experience อะไรแบบนี้เลย พอมาถึงเราก็แบบดูว่าเออเราจะถ่ายอะไรยังไงนะคะ แล้วเราก็เริ่มถ่ายคุยกับพี่ๆทีมงานพี่ๆเขาก็น่ารักมากช่วยแบบช่วยพัดช่วยเอายาดมช่วยอย่างเงี้ยเพราะอากาศมันก็ร้อน อันนี้เพนก็มีเพื่อนมาด้วยนะคะ เพื่อนที่เคยอยู่โมเดลกัน พอได้มาถ่ายกับเพื่อนบรรยากาศอะไรเงี้ยงานมันก็ยิ่งสนุกไปอีก งานวันนี้ก็จะเป็นเน้นถ่ายภาพนิ่งนะคะ แล้วก็จะมีวิดีโอถ่ายคอนเทนต์อะไรนิดหน่อย ซึ่งงานวันนี้ก็จะโฟกัสที่แบบเนื้อผ้า ผ้าชนิดที่เราใส่ว่าเขาสามารถทำแบบผ้าอันนี้มาเป็นรูปแบบนี้ได้อะไรเงี้ย มันก็จะมีหลายลุคหลายสไตล์มากๆ ซึ่งเรารู้สึกชอบมาก เพราะว่าผ้ามันจะดูไทยๆ ดูแบบเอกลักษณ์ของความเป็นไทย โชว์ความเป็นไทยออกมาอะไรเงี้ย ปกติเราก็จะไม่ได้แบบว่าใส่เสื้อผ้าอะไรแบบนี้มาก ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น modern modern แฟชั่น มันจะมีความไทยๆ ประกอบ modern ประกอบแฟชั่นรวมๆกันอะพอ mix and match ออกมาแล้วแบบชอบมากทั้งคุณภาพของผ้าและลุคที่ออกมา
อันนี้คือชุดที่สองนะ
So pretty เอ้ย ถ่ายคอนเทนต์อนงอะ จากที่ไปถ่ายคอนเทนต์อนงก็คือลืมไปเลยว่าจะต้องไปถ่ายให้ทุกคนนะคะ <laughs> ก็มาเปลี่ยนชุดแล้วชุดใหม่ก็อันนี้ก็เติมหน้าเพราะว่าถ่ายไปค่อนข้างเยอะแล้วทุกคนแบบ half day แล้วพอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จนะคะ เพื่อนก็เปลี่ยนเสร็จเหมือนกันก็เลยแอบถ่ายเพื่อนมาให้ดูเป็นลุคแบบแนวผู้ชายผู้ชายหน่อย อันนี้คือเขาก็ดีไซน์ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ Final Look คือสวยมากชอบมาก แล้วพอเปลี่ยนชุดเนี่ยเราก็เดินออกไปถ่ายกันนะคะ
นี่คือมวนลอนมา และลอนก็ หายวะพยากรณ์อากาศตอนนี้นะคะ ฝนก็เหมือนจะตก เมื่อเช้าคือขับรถมาแปลกมากทุกคนมันมีฟ้าอยู่ซีกหนึ่งประมาณแบบ 500 เมตร ที่ฝนตกหนักมาก แล้วก็พอขับเลยมาคือฝนหายตกยังกับแบบคนละ ขั้วโลกอะ
อันนี้ได้ถ่าย เซตมาให้ทุกคนดูแล้วเซตมันก็จะเป็นประมาณนี้เราก็แบบมีนั่งบนผ้ายืนบนผ้าเซตนี้ก็เร็วมากเหมือนกันพอเสร็จปุ๊บก็มานั่งพักนะคะแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วแกดูชุดต่อมาคือมันก็คืออีกสไตล์หนึ่งเลยแกสามารถใส่ชุดพวกเนี้ยไปทำงาน everyday life everyday routine ได้เลยไปออกงานบางทีก็ได้นะคือชุดแรกอะคือสามารถไปออกงานได้เลยแบบผ้าไทยใดๆอันนี้ก็เก็บรูปมาฝากกันนะคะว่าเขาถ่ายอะไรกันยังไงเสร็จปุ๊บก็ถึงคิวเราอันนี้ก็ยืนถ่ายระหว่างแบบเหล็ก2ด้านนะคะคือภาพออกมาสวยมากทุกอย่างทุกเซตคือออกมาดีมาต่อไปนะคะเซตนี้ก็จะเป็นแบบแนว boy ๆหน่อยอันนี้ก็จะมีถ่ายคู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยนะคะถ่ายเดี่ยวแล้วก็มีถ่ายคู่แล้วก็มีถ่ายแบบเป็น3คนอะไรอย่างเงี้ยก็จะรวมๆกันให้เห็นว่าแบบมันสามารถทำหลายสีได้ทำหลายสไตล์ได้ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายคือเลิศ
ตอนนี้เวลา 5:13 นะคะ เราก็จะต้องขับรถกลับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ท่องเอาไว้ หาเงิน ต้องหาเงิน ก็เดี๋ยวเราจะ heading back home straight back home เพราะต้องการนอนมาก พรุ่งนี้เรามีถ่ายอีกนะคะ ครึ่งวันเช้า เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย